สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่อง อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยครับ สัตว์ที่เรารู้จักมีมากมายหลายชนิดนะครับ แต่ละชนิดมีโครงสร้าง หรือมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ช้างและม้ามีสี่ขา นกและเป็ดมีสองขา สำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ ปลามีครีบเป็นแผ่น สำหรับใช้ในการว่ายน้ำครับ เรามาดูการเคลื่อนที่ของสัตว์กันนะครับ แมวใช้ขาในการเคลื่อนที่ โดยการเดิน วิ่ง และกระโดดครับ งูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ของงูนั้นเรียกว่าการเลื้อยครับ ปลาใช้ครีบในการเคลื่อนที่ โดยการว่ายน้ำครับ นกใช้ปีกในการเคลื่อนที่ โดยการบินครับ เต่าใช้ขาในการเคลื่อนที่ โดยการเดินหรือคลานครับ กบใช้ขาในการเคลื่อนที่ ด้วยการกระโดดครับ สรุปเนื้อหาบทเรียนนะครับเด็กๆ สัตว์แต่ละชนิดมีส่วนต่างๆที่มีลักษณะและหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมในการดำรงชีวิต เช่น ปลามีครีบเป็นแผ่นสำหรับว่ายน้ำ ส่วนกบ เต่า แมว มีสี่ขา และมีเท้าสำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ งูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ ส่วนนก ผึ้ง ผีเสื้อ มีปีก สำหรับใช้ในการเคลื่อนที่ครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ ครูมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในตารางบันทึกผล หน้า หกสิบเอ็ด ครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อส่งงานนะครับ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายนะครับเด็กๆ ครูอ้นรอตรวจอยู่นะครับ คลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ